เชอรี่จัง
สวัสดีครับผมสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกท่านเช้านี้ครับผม พบกับช่องเชอรี่จังเช่นเคยครับผมหาอาหารให้ วันนี้ต้นกล้วย ต้นกล้วย เนเปียครับผม นู่น เนเปียใกล้จะหมดอีกแล้วแปลงนี้ แปลงนี้ยังเขียวอยู่เลย หมดแปลงนี้ขยับมาแปลงนี้เพราะ ยังเขียวอยู่เลย ไม่ได้ไปเกี่ยวหญ้า เลยครับเช้านี้ ค่ำบ่บ่ายบ่ จะได้ไปไหมเนาะจะไปเอารุ่นมันอีกครับไปได้หญ้า ได้หญ้ามันอีกก็น่าจะ มีเวลาไปไหมเนาะ โอ้ เขียวตรงนี้ยังเขียวอยู่เลย นี่ครับผมนี่นี่นี่ก็หวานเนเปียนะครับไอ้หวานนั่นเองครับผมหวานกินรี กินรีม่วงนะครับผมนี่ ออกแล้วนี่ อาศัยกินหน้าฝนนะครับ ตรงนี้ออกออกออก ถ้าตรงนี้ใหญ่ก็ได้เกี่ยวใกล้ๆเลยนะครับ ออก แตกแตก แตกกอแล้วโอ้ ได้อยู่ได้ดิ เฮ้ ตรงนี้ ขึ้นดีอยู่โอ้จะจะบอกด้วยว่าเดือน ปลายเดือนได้แรงแย่เลยได้นี่ ขึ้นมาแล้ว ก็ได้เกี่ยวใกล้ๆบ้านนะฮะ โอเคครับผมไปเอาไปลงให้ลี่เดี๋ยว จะ ออกไปสวน มันสำปะหลัง ครับผม มาแล้วมาแล้วเอาของเก่าไปให้หมดลงของใหม่ลงแทนนะครับ หญ้า หญ้านี่ก็เหลืออยู่มัดหนึ่งพรุ่งนี้เรา โอ้ เย็นนี้ยังไงเนี่ยจะได้กินไหมเนาะหญ้านี่ เดี๋ยวเราจะออกไป ไล่มันกัน หมด อึ๊บโอ้เมื่อกี้เอาไปหน่อยโพด ที่นี่ก็เหลือ ไป เมื่อกี้ก็เอาไปนิดเดียว ไปไฟลงไว้ก่อน โอ้ ทรายเย็นสบาย เรียบราบนะครับทราย เย็นสบายเหลือกองนี้เดี๋ยวเกลี่ยไปเรื่อยๆ ปาดขี่คืออ่อม หึ ทายจะได้อ้อมข่างอ้อมเอว อืมสองสามกองรอบๆไป เช่นเคยนะครับผม จัดเตรียมอาหารเช้าไว้ให้แล้วก็ไป ได้ยามันโอ้ยสนุกเลย สนุกเลยสองตัวนี่ กองทราย สนุกใหญ่เลย ดู สนุกใหญ่เลย ดูทรายเต็มปาก ทรายเต็มปากเลย สนุกใหญ่ อืม อยู่นี่เด้อเฝ้ากะลี่เด้ออยู่นี่เด้อ พ่อจะไปได้ยามัน เที่ยงจะเข้ามาอีก โอ้ แดดแรงวันนี้ จะได้กี่ยกเนาะ โอ้ในแต่ละวัน ไม่จบง่ายเลย ไปไปกันครับผม เตรียมซาเล้งแล้ว เตรียมน้ำแม่แหม่มไปแต่เช้าดู ป่านนี้งอนแล้ววะป่านนี้ <laughs> คือไม่เห็นมาสักทีวันนี้งอนแล้ววะนี่ โอเคครับโอ้ เข้าลม <laughs> เข้าลมพักก่อนเย็นสบายดี <laughs> ลมดีนะครับผม ออกแดดโอ้โห หนัก แดดแรง นู่น ไม้ขวานจอกๆอยู่นู่น หญ้าเยอะบริเวณนั้นน้ำมันขัง หญ้าเลยขึ้นเยอะ ต้องนั่นก่อนครับ เข้าใกล้ต้นไม้ก็ไม่ได้มดแดง ลมเย็นสบายข้างนอก แต่ออกแดดนะครับ <laughs> ไม่ไหวแล้ว พักเที่ยงครับพักเที่ยง <laughs> เข้าบ้านก่อนเที่ยงแล้ว เขาลมเลยไม่อยากออกเลยเย็นดี เย็นเย็น โอ้ เรียบร้อยดี วันละนิดวันละนิดวันละหน่อยก็เสร็จเองหรอก ค่อยเป็นค่อยไป อืม เอาหอดเพลงมาฟัง มดแดงตอม ไป ไปให้อาหารเที่ยงรีก รอก่อนนะมันร้อน เปิดเปิดน้ำ เปิดน้ำออกก่อนสายยางมันร้อน เอาแล้วนะ โอ้มะม่วง เอาของหวานไปอีกผลไม้ก่อน เอาม่วงก่อน เดี๋ยวค่อย ให้น้ำมันออกก่อนร้อนในสายยางในท่อ แดดร้อนน้ำก็ร้อน เออ เย็นแล้วไป มามามา เออ ไม่ได้เคลียร์อะไรเลยเนี่ยมา มานี่มา มามา มาทางนี้ หันมานี่ มา ไวไวไว เร็ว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  มาอีกมาอีกน้ำมันเปียก เดี๋ยวเอายามาให้ จัดไปอาหารเที่ยงครับผม กินกล้วยของ พ่อค้ากล้วยก็แถมมาให้นะฮะ พ่อค้าแถมกล้วยมา สองถุง จะได้เคลียร์นี่แหละบ่าย ไปเกี่ยวหญ้าด้วย บ่ายก็ต้องไปเกี่ยวหญ้าใบข้าวมาเพิ่มแล้ว วันนี้เช้านี้ไม่ได้ไป ตอนบ่ายนี่แหละครับผม ขอไปพักผ่อนแป๊บหนึ่งนะครับผม บ่ายสามค่อยว่ากันอีกครับผม มา มาถึง หญ้าแล้ว อืมเหลือแค่วันนี้แต่ว่านี่วันนี้ นู่น นะลงมือเกี่ยวครับผม โอ้ หญ้าเนเปียโตวันโตคืนเลยนะ โตวันโตคืนแล้ว นี่หญ้ากันนี่ไม่ได้เอา โอ้ เอาเครื่องตัดหญ้ามาลดนี่ อิ่มแล้วนี่ ได้เลยนี่บนนี้ ตรงนี้ เสริมแล้วก็แล้ว ซ้ำแล้วก็แล้ว ไปเกี่ยวหญ้ากัน โอ้ยแห้ง เกี่ยวเอา ถึงจะได้ เสมอกัน พอหรือเปล่า
ละหนึ่งนาทีละ
ลงเลย
ก็ต้องการละ
อืม โอ้ สถานที่ที่จะ ยกลงช้างทำไมพังหมดแล้วเนี่ย น้ำเซาะพังหมดแล้ว หมดฝนก็ต้องดันดินมากลบ ดินมาเสริมอีกแล้วนี่ โอ้เย็นเย็นสบายยามเย็น ครับผมเสร็จเรียบร้อย แปดมัด เข้าบ้านได้ โอ้ ทำไมเหลือ นั่นจัง เหลือแต่สั้นๆเลยนี่กลับ ชุดนี้ตัดก่อนเลยนี่ นี่เกี่ยวก่อนต้องวนมาเอา ตรงนี้แล้วนี่วนมาเอานี่แหละ โอ้ท่อน้ำ ต้องวนมาเอานี่ ไปเรื่อยครับผม เรื่อยกำลังดีเลยสักขนาดนี้ ขนาดนี้กำลังกินดีนี่ กินหมดเลยไม่เหลือต้นเลย ไป ค่ำแล้วค่ำแล้วไปกัน อืม มาแล้วมาแล้วมาถึงแล้วสินค้าสดสด ได้เวลาอาบน้ำแล้ว ฝั่งนี้ด้วย
กล้ากล้า
นัดสุดท้าย เผื่อพรุ่งนี้ พรุ่งนี้จะได้ไปไร่มันสำปะหลังแต่เช้า
ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดปุ่มขอบคุณ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเชอรี่จังด้วยนะคะ